และเราจะเปิดโอกาสให้ได้ถามกันนะคะขอบคุณมากค่ะขอเรียนเชิญคุณนฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็เป็น คนหนึ่งที่ต้องเป็นผู้ลี้ภัยเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ต้องก็ต้องย้ายบ้านเหมือนกันทันสมัยเหมือนกันแต่ว่ายังยัง ยังดีที่น้ำไม่เข้าบ้านนะฮะ แต่ว่าเดินทางไปบ้านไม่ได้ก็เลยต้องต้องย้ายมาทำงานอยู่ใน ในเมือง ในใน ไตรมาสที่สามนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการไป นะฮะก็คือเรื่องของเราเปิดลาดพร้าวนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหา นะฮะสองพันสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดี มากๆนะครับจากจากลูกค้าทั้งหลายก็ก็ ชมกันเข้ามาในเว็บว่าสวยมาก นะครับดีมากแต่ก็มีเสียงบ่นนิดหน่อยเรื่องที่จอดรถเรื่องน้ำท่วมในที่จอดรถบ้างแต่ว่าเราก็ ต้องขออภัยในความในความ ติดขัดบ้างนะฮะในช่วงของการเปิดลาดพร้าวเนื่องจากเป็นศูนย์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็เลยทำให้จะต้องมี Stock มีอะไรเยอะก็เลยไปใช้ที่อย่างที่จอดรถเยอะไปหน่อย นะฮะที่จอดรถในวันที่เปิดมายังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เคลียร์ ออกไปก็เลย ติดขัดเล็กน้อยนะฮะคือในศูนย์เนี่ยเสร็จแต่ว่าในที่จอดรถเนี่ยมีมีปัญหาก็เลยมีเรื่องรถติดเรื่องอะไรแต่ว่าโดยทั่วไปที่เปิดออกมาก็ได้รับการต้อนรับที่ดีนะครับ แบรนด์ต่างๆก็ให้การร่วมมือเปิด นะครับทั้ง Zara ทั้ง เอ็ม เอ็น จี ทั้ง ยี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งซึ่งก็ เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งเปิด Uniqlo ไปเป็นเป็น store ที่สองในศูนย์ของเราแล้วก็ศูนย์ที่สองของ Uniqlo ในประเทศไทย นะซึ่งก็ ยอดขายก็ค่อนข้างดีแต่เปิดได้วันเดียวก็ต้องปิดเพราะว่าน้องน้ำก็มาเยือนที่ลาดพร้าวนะฮะแล้วก็ ก็ ปิดไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะอาทิตย์กว่าๆเองอาทิตย์กว่าๆโทษฮะก็เปิดเปิดขึ้นมาใหม่แล้วแล้วก็ ตอนนี้คนก็กลับมาประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็ถือว่าเร็วนะฮะแล้วก็ยอดขายของห้าง CENTRAL หลังจากที่เปิดขึ้นมาก็ กลับมา ดีเหมือนเดิม นะฮะก็ก็เลยเราเราก็มั่นใจว่า สถานะ ต่างๆของศูนย์ค้าก็คงยัง ยังโอเคนะครับยังโอเคทั้งทั้ง ในปีนี้และปีถัดไปนะครับ ทางด้านของการเงินเนี่ยในไตรมาสที่สาม เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปีที่แล้วเนี่ยเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กำไร operating profit เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ปีที่ ผ่านมาใน quarter สามเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ net profit เนี่ย โตขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมีการเติบโตอย่างมากนะครับแล้วก็ ผมก็คิดว่าปีนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดว่า CPN ก็คงจะชิวๆแล้วนะครับเพราะว่า Central World ก็กำลังจะเปิดเซ็นอยู่แล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ลาดพร้าวก็เปิดเต็มที่แล้วก็ก็ก็ยังมาเจอน้ำท่วมอีกนะครับในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในในในธุรกิจในวันนี้เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ เราเองก็เลย คงจะต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะฮะ แต่ก็ผมก็ให้ความมั่นใจได้ว่าในแง่ของบริษัทก็มีความเข้มแข็งนะครับเราพยายามกระจายความเสี่ยงในเรื่องของ operation นะครับในการเปิดสาขาไปใน ในต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดนะทำให้ในช่วงน้ำท่วมปัจจุบันที่มีปัญหากันเยอะเนี่ยนะของเราเนี่ย ได้ต่างจังหวัดมาช่วยเยอะนะครับพัทยาได้มาช่วยเยอะเชียงใหม่ก็มาช่วยในกรุงเทพเยอะ นะฮะแม้ว่ายอดในกรุงเทพจะลดแต่ต่างจังหวัดยอดเพิ่ม นะครับถ้าดูยอดยอด ยอดขายอาจจะต้องไตรมาสสี่จะดูอีกทีหนึ่งจะเห็นว่ามันมันมันมีผลกระทบน้อยมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าเนี่ยคือคนกรุงเทพก็ไปอยู่พัทยาไปอยู่เชียงใหม่ก็ไป ไปทานอาหารไป เดินไปช็อปที่นั่นเยอะมากนะครับก็ก็เลยทำให้มีรายได้จากตรงนั้นเข้ามาชดเชยนะครับ สำหรับถ้าเปรียบเทียบในในแง่ของไม่นับศูนย์ใหม่ที่เราเปิดขึ้นมาใหม่นะฮะหรือว่าไม่นับลาดพร้าวเนี่ยไม่นับ Central World ที่มีผลกระทบปิดบ้างเปิดบ้างปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย เอาเฉพาะศูนย์ที่เปิดเท่าๆกันเต็มปีเหมือนกันเนี่ยยอดรายได้เราโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นอัตราที่ เป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับเพราะว่าเราเราพยายามปรับเพิ่มรายได้ในหลายๆสาขาที่มีจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นมากอย่างเช่นรัตนทิเบศร์ลาดพร้าวรัตนทิเบศร์เชียงใหม่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เรา ได้ มีรายได้เติบโต Same Store Sales เพิ่มขึ้นนะครับ ในแง่ของ Debt to Equity ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่าซึ่งยัง โดยส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าพยายามจะลดลงนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับก็คงเรื่องของการขาย asset อย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะครับ ในด้านของการขยายตัวยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนตุลาวันที่ยี่สิบเราก็เปิดพิษณุโลก อย่างเรียบร้อยนะครับ ทั้งทั้งที่เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าหลังน้ำท่วมคนพิษณุโลกคนพิจิตรจะมาเดินไหมปรากฏว่ามาทั้งหมดแล้วครับทั้งพิษณุโลกทั้งพิจิตรทั้งอุตรดิตถ์ เราดูทะเบียนรถเนี่ยก็รถมาเยอะนะครับต่างจังหวัดก็เข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์ของเราอย่างแน่นขนาดนะครับทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทำ marketing มากเลยนะฮะ กิจกรรมที่ทำก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ ซะอีกต่างหากนะครับเป็นเรื่องของการไปแจก เงินช่วยน้ำท่วมบริจาคเงินช่วยน้ำบริจาคของช่วยน้ำท่วมมากกว่านะครับ สำหรับพระรามเก้า delay นะครับ delay ไป ยี่สิบ วันนะครับจากวันที่ ยี่สิบสี่ ไปเป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาจาก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับไปเป็น สิบสี่ ธันวาอันนี้ก็สืบเนื่องจากร้านค้าไม่พร้อมที่จะตกแต่ง เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์โรงงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอยู่ในน้ำกันเยอะนะเพราะอยู่แถวบางบัวทอง รังสิตเยอะนะในแง่ของศูนย์เนี่ยเราเราแทบไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะเราเราเราเสร็จก่อนอยู่แล้วคือตามขั้นตอนเนี่ยเราต้องเสร็จเพื่อส่งมอบให้ร้านค้างั้นในแง่ของเราเนี่ยเราเสร็จไปก่อนแล้ว นะครับแต่ว่าร้านค้าเนี่ยเพิ่งรับมอบเพราะฉะนั้นงานของเขาเนี่ยทำทีหลัง ก็เลยจะจะจะมีผลกระทบในแง่ของเฟอร์นิเจอร์ที่ที่เข้างานไม่ทักไม่ได้นะครับแล้วก็ผู้รับเหมาก็ก็ขาด นะครับผู้รับเหมาก็หลายคนก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะคนงานต่างๆนะฮะ ในโครงการใน ต่างจังหวัดอื่นอย่างเช่นที่สุราษฎร์ธานีกับที่เชียงใหม่เฟสติวัลนะครับซึ่งเป็นแห่งที่สองในเชียงใหม่ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ สุราษฎร์นี่ก่อสร้างไปแล้วนะฮะ เชียงใหม่เนี่ยอยู่ระหว่างการ เตรียมประมูลนะฮะมีมีการประมูลไปแล้วก็เดี๋ยวคงจะเริ่มมีการก่อสร้างให้เห็นนะครับ ในขณะเดียวกันในไตรมาสที่สามเราได้ ซื้อที่ดินเข้ามาทั้งสิ้น สี่แปลงนะครับสี่แปลงซึ่งซึ่งก็เป็น ที่ดินที่รองรับการขยายตัวใน สี่ห้าปีข้างหน้านะฮะแล้วก็เราได้ซื้อเข้ามาแล้วงั้นก็ก็จะมีโครงการบนที่ดินเหล่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศโครงการในช่วงต้นมกรา นะครับก็จะมีการเปิดเผยว่ามีโครงการอะไรบ้างที่เราจะเปิดนะซึ่งซึ่งเราก็ คิดว่าเราจะมีความพร้อมในการดำเนินการต่อไปนะครับ ในโครงการทั้งหมดเรามีนะฮะใน ปัจจุบันก็นับว่าเรามีสิบเจ็ดนะครับยังไม่นับพระรามเก้าก็มีสิบเจ็ด ก็มีใน กรุงเทพ เก้าในต่างจังหวัดแปดนะครับ ในแง่ของพื้นที่ที่ให้เช่านะครับผลประกอบการ ก็ยัง เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในภาพรวมนะฮะเล็กน้อยจาก จาก เก้าสิบสาม มาเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือบางนานะฮะมีการลดลงจาก เก้าสิบเก้า เหลือ เก้าสิบห้า นะฮะก็เป็น เป็นเรื่องของการ renovate นะฮะเรากำลัง renovate บางนาขนาดใหญ่ นะครับเพื่อต้อนรับน้องใหม่คือเมกะบางนาของไอเกียนะครับเราก็เราก็เตรียมที่จะ ปรับปรุงศูนย์ของเรานะฮะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกจริงๆบางนา ดีอยู่แล้วนะที่รถก็ไม่พออยู่แล้วแต่ว่าเราคิดว่าถ้าน้องใหม่มาแล้วน้องใหม่แรงเนี่ยน้องใหม่ก็จะแบ่ง ลูกค้าไปนะครับถ้าเราไม่ไม่ไม่ปรับปรุงนะเราก็เลยมีการปรับปรุงบางนา อยู่นะครับมีการเพิ่มร้านค้าเข้าไป นะฮะก็คงจะมีการเปิดขึ้นมาเร็วๆนี้นะฮะในในประมาณต้นปีหน้าก็จะเปิดบางส่วนขึ้นมานะฮะ Central World เนี่ยหลังจากที่เซ็นเปิดเนี่ยจะเห็นร้านค้าเปิดขึ้นมากขึ้นนะฮะเซ็นเนี่ยจะเปิดประมาณกลางเดือนธันวานะครับวันวันที่เนี่ยอาจจะยังไม่ไม่แน่นอนนะอาจจะไม่ใช่ สิบเอ็ดนะอาจจะมี delay ไปอีกนิดหน่อยนะเท่าที่ทราบนะครับแต่ว่าเมื่อเซ็นเปิดเนี่ยเราจะมีแบรนด์เข้ามาเปิดอีกเยอะ นะครับถ้าตอนนี้ใครไปเดินโซน A โซน A คือแถวๆ Kate Spade เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีแบรนด์ใหม่ๆ ขึ้นขึ้น partition มีมีโลโก้ของแบรนด์ติดไปแล้วนะมีแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่กำลังจะเปิดซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ที่ดีนะแล้วก็ยังไม่มีไม่เคยเปิดในประเทศไทยมาก่อนก็จะ ก็จะเป็นสีสันใหม่ให้กับ Central World นะครับจริงๆตรง positioning ของ Central World แล้วนะครับผมผม อันนี้ก็เป็น